ฮัลโหลนี่ใครคะ
กูฟิวเองเพื่อนมึงอะ นี่ใช่พิมพ์หนึ่งใช่ปะเนี่ย
ใช่ กูพิมพ์เอง
อ๋ออืม แล้วช่วงนี้เป็นไงบ้างอะ
เรื่อยๆ มึงอะ
กูยังอยู่ดี เออ พิมพ์ มึงมาเจอกูหน่อยได้ไหม
ฟิว แดดจะน่าจะเป็นถั่วเหลืองแล้ว ค่าหิ้วหนึ่งร้อยนะรวมกับสัปดาห์ที่แล้ว
Thank you นะแต่เออกูจ่ายแล้วนะ
อ๋อ ลืมสงสัยค้างกูเยอะเกิน
โอ้อย่างน้อยกูจ่ายปะเนี่ย
แหม
เรียกซอย นี่ กล่องใหญ่พิเศษกินแล้วหายเศร้า
เศร้าเหี้ยเลย ฝุ่นเข้าตา
หรอเออฝุ่นก็ฝุ่นวะ ไอเนี่ย มึงอย่าเครียดเยอะดิเฮียหน้ามึงเครียดแล้วเหมือนแบบยักษ์อะ ชนกันอะคิ้วชนกันอะ
สัตว์หลอกด่าเหรอ
ไม่ไม่ได้หลอกด่าก็เดี๋ยวเผื่อแบบคนที่มึงชอบจะเดินมาไง
โอ๊ยไม่มีหรอกแค่แรงกูก็จะตายห่าแล้ว
โอ้เรียนอะไรเยอะแยะพิมพ์หนึ่งสักอย่างเรียนออกจะเก่งอันดับหนึ่ง
เป็นนี่หลายรอบแล้วนะ
แล้วถ้า มึงคบกันมันจะเป็นไงวะ
โลกแตกฟ้าถล่มแค่คิดกูก็จะอ้วกแหละเหี้ยถ้าให้เขากับคนแบบมึงนะกูยอมตายดีกว่า
เออกูก็คิดงั้นว่ะกูนั่งนึกภาพมึงใส่ชุดเจ้าสาวไม่ออกเลยว่ะ
เฮอเจอร์นะมึงไปและกลับดีๆนะบ๊ายบาย
โอเคบาย
กูกลับก่อนนะ
ช่วงนี้ไปหาเขาบ่อยนะ
ก็ความรักนี่
ดีใจด้วยนะมึง ทำดีกับเขาให้มากมาก
อืม ถ้าทำแบบที่ มึงทำกับกูมาตลอดอ่ะกูก็ยินดีทำให้เขานะ กูไปก่อนนะ
อืม
รักมากเท่าไรต้องปล่อยไปให้เธอได้เจอทางที่ดีกว่า
ฟิว